ครับ เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปดูจุดชมวิวนะ ก็มีข้อควรระวังก็คือห้ามละอ่อนย่างคนเดียวเด็ดขาดนะครับเด้อ เพิ่นบอกว่าประมาณ 200 เมตรนะครับนะ นี่เกาะทะลุเนาะ อันนี้เกาะทะลุเด้อครับ โอ้ อันนี้นะ ฮะ ครับผม
ลุงอายุกี่ขวบแล้วครับ เอ้ย อายุกี่ปีแล้วครับ
63 แล้ว
อุ้ย
นะครับ ดูผมจะลงช่องผมนะ <laughs> เอาครับ สวัสดีครับ เอา ไปแล้วคือ 200 เมตรเนาะ
จะเอาลงช่อง YouTube ไหมนี่
ครับ
ชื่อ
สถานีมีความรัก
อุ้ย สถานีมีความรัก
<laughs>
ชื่อเพราะจัง
ถ้าเพจดวงแก้วมีความรัก <coughs> เอาละครับ ดูนะครับ ขึ้นไปเนอะ เอาละ วันนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ เข้ามาบริการ เทคแคร์ คนก็ 200 เมตร โอ้โห ดูรากไม้โผล่ขึ้นมา เอาดู โอ้ เขาจะให้ดูอะไรนะ
คุณลุงยังแข็งแรงอยู่นะ
จุดชมวิว
เดินไปอีกประมาณ 150 เมตรครับ
ผ่านมา 50 เมตรนะ เหลือ 150 เมตร ก็หอบ <laughs> โอ้ ถ้าหน้าฝนคงจะร่มรื่นดีเนาะ
หน้าฝนจะขึ้นมาไม่ได้ครับ
อ๋อ เขาห้ามเนาะ
ใช่ครับ กลัวลื่น
อ๋อ โอ้ ที่มันเป็นอุทยานแห่งชาติเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้คุณลุงเอาลงยูทูบเลยใช่ไหมเนี่ย
ยัง เดี๋ยวก็ต้อง <laughs> เดี๋ยวเข้าไปสแกนอีกสักพักเนาะ
ต้องกลับไปปรับแต่งนะพี่
ครับ ครับ โอ้ 70 เมตรแล้ว <laughs> โอ้โห
ครึ่งแล้วครับ
ครึ่งแล้วครับ ครึ่งแล้วครับ โอ้ ดูต้นไม้แท้ร่มรื่นดี มันจะเห็นอะไรมั่งเนาะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะดูบรรยากาศเป็นยังไง โอ้ย โอ้ ลัดเลาะตามเนิน เนินเกาะ ไม่ใช่เนินเขานะนี่ เขาว่าเนินเกาะเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ โอ้ โอ้ย ครับ ดูเห็นไหมครับ น้ำทะเลนะครับ ไม่ใช่ท้องฟ้านะ สีคราม สีน้ำเงิน ว่าได้ดูดิ สวยมากเลยครับ นี่จังหวัดระยอง
จังหวัดระยอง
ระยองฮิ <laughs> เอาละครับ อย่างนะครับ ใกล้แล้ว
ใกล้จะถึงแล้วครับ
ใกล้จะถึงแล้วครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้เริ่มหายใจ ทางปากแล้ว <laughs> โอ้ โอ้โห บรรยากาศดีนะครับนะไม่ ร้อนนะครับมีร่มตลอดทางเลย นะดู อ๋อ
ถึงแล้วครับพี่
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
โอ้ โอ้โห นี่ละ โอ้
ทะเลสวยมากครับ
ทะเลสวยมากครับ จุดชมวิว ทิวทัศน์
นี่คือจุดชมวิวเกาะทะลุครับ
จุดชมวิวเกาะทะลุนะครับมาเจอแล้วครับ
ข้างล่างคือเป็นรูทะลุนะครับที่ว่า
อ๋อที่เรามาถ่ายรูปเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับตรงที่เรายืน
อ๋อ โอ้ย นี่ครับ อ๋อข้างล่างตรงที่มี ปล่องทะลุนะครับนะครับว่าเกาะทะลุ หมู่เกาะเสม็ด โอ้โหสวยงามมากครับ อันนี้ครับ ดูนะครับโอ้โหนักท่องเที่ยวสวยๆทั้งนั้นเลย ส่วนมากคนสวยนะจะขึ้นมาชม คนไม่สวยไม่ขึ้นมาหรอก <laughs> โอ้ดูครับให้ดูนะครับที่เกาะทะลุ จังหวัดระยองนะครับโอ้ดูท้องทะเลสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะสวยงามมากนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฉันอยากถ่ายกล้องฉันเหมือนกัน